อาการมันน้ำตาลมันเยอะน้ำตาลตั้ง300อะจ้ะมันเมื่อยมันหนักตัวเองอะใครเขาก็บอกไม่รอดแล้วเนี่ยทำอะไรก็ลำบากเดินก็หลังโกงยืดก็ยืดไม่ค่อยจะได้จะหยิบจะทำอะไรไม่ได้เลยมันปวดมันเมื่อยไปหมดหมอบอกป้าเป็นโรคเบาหวานนะคะก็คิดว่าทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปร่างกายเราทำไมเป็นอะไรบางครั้งก็เครียดนอนไม่หลับก็นึกในใจคนเราถ้าจะตายก็ต้องตายไปอายุป่านนี้แล้วจะไปอยู่ทำไม สวัสดีค่ะชื่อนุกูลค่ะตอนนี้ป้าอายุ71แล้วค่ะตอนนี้ก็ทำเล็กๆน้อยๆอยู่บ้านนะคะหมอบอกป้าเป็นโรคเบาหวานนะคะป้าพยายามอย่ากินหวานพยายามลดน้ำตาลป้า300นะทีนี้มันลดไม่ได้เพราะป้าชอบกินหวานนะจ๊ะถ้าไม่ได้กินของหวานวันไหนอยู่ไม่ได้หรอกมันหิวใครเป็นแล้วจะรู้นะจ๊ะเบาหวานเนี่ยทำอะไรไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะชามือชาเท้าไปหมดฉี่บ่อยกลางวันน่ะพอฉี่เข้าห้องน้ำฉี่หันหลังมาไปฉี่อีกแล้วยังไม่ทันมานั่งเลยหนูทำอะไรก็ลำบากเดินก็หลังโกงยืดก็ยืดไม่ค่อยจะได้ล้างจานนี่ลุกโอ้ยไม่ค่อยอยากจะล้างแต่ว่าป้าคนเดียวชามไม่เยอะ ลำบากค่ะคือหนึ่งจะหยิบจะทำอะไรไม่ได้เลยมันปวดมันเมื่อยไปหมดแล้วมือเรานี่เป็นไงมันออกกำลังออกอะไรไม่ได้เลยเหรอมันเมื่อยมันหนักตัวเองอ่ะใครเขาก็บอกไม่รอดแล้วเนี่ยอาการมันน้ำตาลมันเยอะน้ำตาลตั้ง300อะจ้ะก็คิดว่าทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปร่างกายเราทำไมเป็นอะไรคือว่าบางครั้งก็เครียดนอนไม่หลับไม่หายอ่ะไม่ลดน้ำตาลก็นึกในใจคนเราถ้าจะตายก็ต้องตายไปอายุป่านนี้แล้วจะไปอยู่ทำไม เพราะว่ายาเบาหวานมันก็ไม่ยอมลด มันไม่หายสักทียาก็สารพัดยาแล้วกินทุกอย่างหมอให้ยามาน้ำตาลก็ไม่ลดแล้วเราจะทำไงเนี่ยน้ำตาลก็ไม่ลดมือเท้าเนี่ยชาไปหมดเดินอะไรก็เหนื่อยหมดนะเฮ้ยแล้วเราจะอยู่ไปทำไมเนี่ยก็เลยคุยกับลูกเพราะว่าจะไม่ไหวแล้วอะคล้ายๆกับว่า แม่ไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกๆเขาอยู่ทางไกลเขาก็เจอพวกเจอหมู่พวกก็บอกว่าทำไมไม่ซื้อเบต้าเฮิร์บมาให้แม่กินบ้างล่ะเผื่อว่าแม่จะหายเขาก็กลัวแม่จะเป็นไรเขาก็รีบซื้อส่งมาให้เขากินแค่วันละ2ป้า4 เม็ดเลยบางที เพราะตอนนั้นป้าอยากจะหายเร็วๆป้าอยากจะลดน้ำตาลเร็วๆแต่ของเขาพอทานไปแล้วดีกินดีมากๆเลยหมอบอกว่าน้ำตาลเหลือ180ป้ายิ่งดีใจใหญ่เลยเหมือนเราเกิดใหม่เหมือนกับว่าชีวิตเก่ามาเป็นชีวิตใหม่แล้วตัวก็ตรงใครยังบอกเลยป้ากุลเดินได้ดีเลยนะเนี่ยป้ากุลไปทำอะไรมาไปกินยาอะไรมา ป้าก็แนะนำเขาเนี่ยป้ากิน BetaHerb เนี่ยป้าถึงได้แข็งแรง เดินตัวตรง ตักน้ำเป็นครึ่งกระป๋องเป็นกระป๋องรดน้ำต้นไม้เนี่ยขุดดินไปเอาดินมา ฉี่ก็ไม่ฉี่ ฉี่น้อยลงมากเป็นปกติค่ะ ไม่ต้องหันหลังไปฉี่บ่อยๆ ไม่ต้องตื่นถึงขนาด 5 ครั้ง สบายตัวสบายใจแล้วค่ะ ก็บอกลูกลูกก็ดีใจซื้อใหญ่เลยทีนี้ ซื้อมาเต็มเลยเนี่ย ก็อยากจะบอกแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่าให้เปิดใจลองทานเบต้าเฮิร์บดูนะคะ ดูป้าสิแข็งแรงมากขนาด 71 แล้ว เพราะเบต้าเฮิร์บแม่ถึงได้แข็งแรงดีมากๆ ก็อยากจะขอบคุณเบต้าเฮิร์บที่สร้างตัวนี้มาให้ป้าแข็งแรง อายุป้ายืนดีขึ้นมาก็เพราะเบต้าเฮิร์บขอบคุณมากเลยค่ะ